นะครับผมเงินทุกบาททุกสตางค์ของเรานะครับผม
ชุลมุนนะ
จะนำไปไหนครับ
มีเหตุนะ
เอา
สห
สนใจผมหน่อยมา
สหชกฮะเคลียร์
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์สหก่อนนะครับผม
ผมว่าไม่จบแล้วงานนี้วุ่นวายอะ ลำวงของเราเล่นไม่ได้แล้วครับ ก็อันเป็นว่านะเราเองก็คงจะต้องสงบนะยุติในเรื่องของงานการแสดงไว้เพียงเท่านี้เนื่องจากเหตุวุ่นวายด้านหน้าเวทีนะฮะ เพราะว่าทางชกสหไม่มาเคลียร์ให้
พอดี
โอ้ย
ไปเที่ยวอยู่ครับ
อะไร
ไปเที่ยวอยู่ พากิ๊กไปลอยกระทงยังมาจับไม่ได้
สหเคลียร์ แกจะเอาหนังยางยิงผมแล้วครับ จะเอาหนังยางยิงผมอ่ะเคลียร์อะไร
ดีเจ พี่ป๊อตนะครับผมขึ้นเวทีด้วยนะ
เคลียร์อะไรพี่ป๊อต
ดีเจหน้าตาดีจากกรุงเทพนะครับ
เคลียร์อะไรฮะ
มาจากกรุงเทพเลย import เข้ามาเลยนะครับ
โอ้โห
เนี่ยมัน
เป็ดเป็ดยอกยอกเป็ดเป็ดยอกยอกเป็ดโอ้ยมาสลายเลย จ้ะอ๋อนี่ก็เป็นการ show off นะฮะ เป็นคุณตาผมเองฮะจ้างมาเล่นมุกนะฮะ
บีบอยครับบีบอย
วันนี้ผมจ้างมาเล่นมุกโดยเฉพาะ
ปิดแล้วโยกโยกแล้วปิดปิดแล้วโยกโยกแล้วปิดปิดแล้วโยกโยกแล้วปิดปิดปิดโยกโยกเจ็บแอวเจ็บศอกโอ้ย เจ็บแอวเจ็บศอก โอ้ยหัวไหล่สุด หัวไหล่สุด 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 หัวไหล่สุดแล้วโยกโยกแล้วบิดปิดแล้วโยกโยก
โอ้พอแต่บ้าอะไร นี่ก็บ้าตาม ก็บ้าตามไปได้ อะไรก็ไม่รู้นางรำผมเนี่ยหายไหนยัง
หายไปยังนางรำ
ไหนพี่
มาจาก SML หมู่หนึ่งด้วย
พี่อีทนะพี่อีท ขี้แตกหรือเปล่าครับ
อันนี้ถ่ายคลิป
พี่อีทมาแล้วพี่อีท
อ้าวรอบนี้
อ้าว
เป็น
ไหนฮะ
อ้าว
มันหายไปไหนไหมโอ้โห ครับ ต้องกล้าแสดงออกเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ต้องกล้าแสดงออก มารำวงลอยกระทงด้วยกันหน่อย หนุ่มๆมาโค้งพี่ไหมผมหน่อย นะฮะมาโค้งดีเจไหมได้นะฮะสีเขียวเนี่ยนะฮะ ดีเจไหมหัวใจพิทักษ์เด็กจากอสมท มาแล้วลูกอาลำหน่อยลูกเลย
รอบเหมารอบเหมา
จ้า พีเอสแล้วจะไหว้กันทำไมนะ อีตาเอสแกขี้แสดงออกมา เร็ว ลาล่าลูลูเขารออยู่ นะฮะ พีเอสไวๆวันนี้โปงลางสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณลาล่าลูลูนะฮะแล้วก็คุณเอส จากโปงลางสอนนะฮะ คุณเอสอาจจะอ้วนนิดนึงนะฮะเพราะว่าไปกินควายมา ไปกินควายมาวันนี้ก็อาจจะดูอ้วนนะฮะ ไม่ได้ลดหุ่นนะฮะ
ชาดีเจหนุ่มอยู่ที่ไหนยกมือหน่อยดีเจหนุ่มแล้ว พี่
นี่นะฮะ
เกมอยู่ไหนเกม
อยู่ฮะอยู่ฮะ
เอ็มอยู่ไหนเอ็มอยู่ไหนเนี่ยเอ็มอยู่ไหน
ยังอยู่จ้ะยังอยู่จ้ะ
จาก BRY เราขึ้น 88.5 ครับผม
อ้าวดีเจปอนอยู่ไหนฮะดีเจปอน
โอ้ยลอยกระทงไปแล้ว
จ้า ไหนคนไหนดีเจไหมยกมือนะฮะ นี่นะฮะดีเจไหมหัวใจพิทักษ์ อสมท
ทำไมอ้วนจังเลย
ว่า เป็นคำพูดที่หยาบคายมาก จ้า อ้าว มาเลยพีเอสไปโค้งมา ลาล่าลูลูไปโค้งมาเลย ไปโค้งมา ไปโค้งมาเลยฮะ รายได้ที่ท่านบริจาคเนี่ยนะครับ จะมอบให้กับ บ้านพักคนชราจ้ะ รายได้ จะมอบให้กับบ้านพักคนชรานะจ๊ะ ทุกบาทแล้วก็ทุกสตางค์เลยฮะ
ไปลอยกระทงก่อนไหมแล้วกลับมา
มาเลยฮะ